แนวข้อสอบเข้าม.1 เรื่องสามเหลี่ยมข้อที่ 8 จากรูปสามเหลี่ยมที่กำหนด จงหาว่ารูปที่ 42 จะมีสามเหลี่ยมทั้งหมดกี่รูป นะเดี๋ยวเราลองพิจารณาทีละรูป เริ่มจากรูปที่ 1 รูปที่1เนี่ยเป็นสามเหลี่ยมรูปใหญ่รูปหนึ่ง นะซึ่งก็คือมี 1 รูป พอเป็นรูปที่2สามเหลี่ยมรูปใหญ่เริ่มต้น นะอันนี้ก็คือ 1 บวกกับสามเหลี่ยม ย่อยนะที่แบ่งออกมา2รูป เพราะงั้นเป็น 1 บวกกับ 2 ก็จะเป็น 3 รูป คราวนี้พอมาดูรูปที่ 3 เริ่มจากสามเหลี่ยมรูปใหญ่ อันนี้รูปแรก ก็คือ 1 บวกกับ สามเหลี่ยมที่มันคลุม รูปเล็ก2รูป นะอันนี้ก็เป็นรูปหนึ่ง 1แล้วก็มีอีก รูปก็คือคลุมตรงนี้ คลุมสามเหลี่ยมรูปเล็ก2รูปเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือ2บวกกับ อีกรูปหนึ่งคือ ที่ แบ่งย่อยออกเป็น3รูป เนี่ยก็1 2แล้วก็3นะเป็น1บวก2บวก3พอเป็นรูปที่4นะในทำนองเดียวกันเริ่มต้นเนี่ยเราก็นับ สามเหลี่ยมรูปใหญ่ รูปหนึ่ง ก็จะเป็น1บวกกับสามเหลี่ยม ที่มันคลุม สามเหลี่ยมรูปเล็ก3รูป นะก็คืออันนี้1แล้วก็ต่อมาที่คลุมสามเหลี่ยม3รูป นะ2บวกกับ สามเหลี่ยมที่คลุมสามเหลี่ยมเล็ก2รูป ก็จะมีอันนี้1 แล้วก็อันนี้ 2 แล้วก็มีอีกรูปหนึ่งคือรูปนี้ คลุมสามเหลี่ยมเล็ก2รูป 3นะเพราะงั้นตรงนี้ก็คือบวกเพิ่ม3นะแต่ยังไม่จบ เราต้องบวกสามเหลี่ยมที่แบ่งย่อยสุดเลยตอนนี้เป็น4รูป 1 2 3แล้วก็4คราวนี้เราเริ่มมองเห็นอะไรบางอย่าง นะตรงนี้จริงๆเราก็คืออนุกรมนั่นเอง โอเค จากตรงนี้นะ จากรูปเริ่มต้นก็คือ1รูปที่2คือ1บวก2รูปที่3 1บวก2บวก3พอเป็นรูปที่4ก็คือ1บวก2บวก3บวก4นะถ้าเป็นแบบนี้ ไปรูปที่ n นะมันก็จะอยู่ในรูป1บวก2บวก3ไปจนถึงบวก n ถ้าอยู่ในรูปนี้เนี่ยเราอยากจะหาผลบวกหาได้โดย n คูณกับ n บวก1ทั้งหมด ส่วน2นะอันนี้คือผลบวก คราวนี้ n เป็นเท่าไหร่ จากโจทย์เนี่ยต้องการหาว่ารูปที่42จะมีสามเหลี่ยมเนี่ยทั้งหมดกี่รูป เพราะฉะนั้นของเราตอนนี้ที่ n เท่ากับ42นะ n เท่ากับ42ผลบวกผลรวมของสามเหลี่ยมรูป ย่อยๆเนี่ยรวมกันทั้งหมด จะเป็นเท่าไหร่ อันนี้ก็คือ42คูณกับ42บวก1ทั้งหมด หารด้วย2 2ตัดกันได้นิดนึง ก็คือ21คูณกับ43นะซึ่งคูณกันแล้วเนี่ย ได้903นะอันนี้คือจำนวนรูปสามเหลี่ยม ทั้งหมด903รูปตรงกับข้อขอไข่